สวัสดีครับ มาพบกับช่อง First-Blog กันอีกครั้งนะครับ โดยวันนี้นะครับคอนเทนต์ที่ผมอยากจะนำเสนอครับ ก็คือตัว iPhone ครับ เราสามารถใช้งานแบบ Dual SIM บนตัว iPhone ได้เลย ซึ่งตัว Dual SIM นะครับ จะทำงานอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับ ต้องขอเล่าก่อนครับว่าการใช้งาน Dual SIM บน iPhone นะครับ จะสามารถใช้งานได้แค่รุ่นใหม่ๆเท่านั้นครับ ตั้งแต่ iPhone สิบ เอส ขึ้นไปนะครับ โดยรุ่นที่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไว้ตรงนี้นะครับ การทำงาน Dual SIM บน iPhone นะครับ ไม่ใช่การที่เราใส่ซิมนะครับสองซิมเข้าไปเลย แต่มันจะเป็นการใช้ซิมหนึ่งครับ ซึ่งเป็นซิมปกตินะครับ Nano SIM กับอีกซิมหนึ่งครับ จะเป็น E-Sim นะครับ โดย E-Sim นะครับ จะย่อมาจาก Embedded SIM นะครับ ซึ่งจะเป็นซิมสมมุติครับ โดยเรานะครับต้องไปติดต่อผู้ให้บริการครับ อย่างเช่น เอ ไอ เอส ดี แท็ก หรือ TrueMove นะครับ แล้วก็แจ้งเขาครับว่าเราจะทำ E-Sim นะครับ แล้วทางพนักงานนะครับ ก็จะจัดการ print คิว อาร์ code มาให้เพื่อเราสแกนในการเชื่อมต่อ E-Sim ครับ โดยการ add E-Sim เข้าไปนะครับ เราสามารถ add ได้ถึง หก เบอร์ด้วยกันครับ แต่ทั้งนี้นะครับ เราสามารถ standby ได้ทีละ สอง เบอร์ครับ ซึ่งซิมแรกนะครับ ก็จะเป็น Nano SIM ส่วนซิมที่ สอง ก็จะเป็น E-Sim ครับ สิ่งที่ผมใช้งานอยู่นะครับ บนตัว iPhone สิบเอ็ด Pro นะครับ ผมก็ใช้ Dual SIM เหมือนกันครับ โดยซิมแรกนะครับ ผมจะใช้เป็น E-Sim ซึ่งจะเป็นแพ็กเกจปกตินะครับ ที่ผมใช้งาน ส่วนซิมปกตินะครับ หรือว่า Nano SIM นั้น ผมจะใช้เป็น Travel SIM ครับ เวลาไปต่างประเทศ แล้วเมื่อเราไปถึงประเทศนั้นนะครับ แล้วก็เปลี่ยนซิมไปครับ ซึ่งโดยเบอร์ปกติของเบอร์เรานะครับ ก็ยังใช้งานได้อยู่ครับ ซึ่งทำให้เวลาเราไปต่างประเทศนะครับ ก็ลดความยุ่งยากนะครับ ในการเปลี่ยนซิม อันนี้เราก็แค่เพิ่มซิมเข้าไปครับในตัว iPhone ครับ แล้วมีคำถามที่หลาย ๆ คนน่าจะอยากรู้นะครับ ก็คือเราสามารถใช้ VoLTE แล้วก็ Wi-Fi Calling ได้ไหมนะครับ ผมก็ต้องบอกว่าเราสามารถใช้งานได้ครับ โดยการใช้งานนะครับ ผมจะขึ้นให้ด้านนี้นะครับ เป็น Capture Screen ของตัวนี้นะครับ ก็เราสามารถเลือก Cellular Data ได้ครับ ว่าเราจะใช้ซิมไหนนะครับ แล้วก็เปิด Hotspot ได้ปกติครับ แล้วก็เราสามารถเลือกการโทรได้ว่าเราจะใช้เบอร์ไหนนะครับ เป็นเบอร์โทรหลักครับ แล้วก็การตั้งค่าของซิมนั้นๆนะครับ เราก็สามารถเลือกไปที่ Cellular Plan นะครับ แล้วก็กดเลือกได้เลยครับว่าเราต้องการปรับตั้งค่าอะไรของซิมนั้นนะครับ ซึ่งเราสามารถทำได้เหมือนกันทั้งสองซิมเลยครับ สมมุติเวลาเราจะโทรนะครับ แล้วเราจะเปลี่ยนเบอร์ครับ แล้วก็สมมุติผมโทรเบอร์นะครับ หนึ่งเก้าหนึ่ง นะครับ อันนี้ไม่ได้โทรจริงนะ เราก็สามารถกดเลือกข้างบนได้ครับ แล้วก็มันจะขึ้นนะครับว่าเราจะใช้เบอร์ไหนในการโทรนะครับ
ข้อมูลที่ผมอยากจะเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ ก็คือเจ้าตัว iPhone ครับ เราไม่สามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตพร้อมกัน สอง ซิมได้ครับ แล้วก็เวลาเราเปลี่ยนเครื่องใหม่นะครับ ก็ต้องไปที่ศูนย์บริการเพื่อทำ E-Sim ทุกครั้งครับ
ใครนะครับที่อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ได้ด้านใต้เลยครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วกด subscribe ผมด้วย วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ